สวัสดีครับวันนี้ครับก็ พี่สิงห์ครับ FC นะครับก็จะพาผมไปเที่ยวบ้านนะจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ไปเขาดาวปีใหม่นะครับ ก็ วันนี้ผมดีใจนะครับ ก็มีพี่สิงห์ขี่รถกระบะมารับที่บ้านเลยนะครับ มารับที่บ้านผมเลยนะครับวันนี้ครับพี่สิงห์นะครับ ก็กำลังขับรถไปนะครับ ออกจากเขต
สวัสดีครับ
อำเภอยางตลาดกาฬสินธุ์บ้านผมนะครับ
กำลัง
ก็ไปด้วยกันกับแฟนแกนะครับ
ออก
แล้วก็มีพี่มอสซี่
ครับมอสซี่ครับผม
ครับแล้วก็ผมนะครับผมนะครับ กำลังขับรถไปจังหวัดศรีสะเกษนะพี่สิงห์เนาะ
ครับผม
โดยจะออกจากอำเภอยางตลาดนี่ครับกำลังถึงอำเภอยางตลาดแล้ว
เขาจะเข้า เขาจะเข้าสารคามป่ะเนี่ย
ครับเมื่อกี้ก็เพิ่งจะออกจากบ้านผมปากทางของเฮียเขตอำเภอยางตลาดนะครับ นี่คือเขตจังหวัดกาฬสินธุ์บ้านผมอยู่นะครับ ใกล้จะถึงเขต
สี่แยกไฟแดง
ใกล้จะถึงสี่แยกไฟแดงในอำเภอยางตลาดแล้วก็จะเลี้ยวขวาไปทางสารคามพี่สิงห์บอกว่า <coughs> ลัดไปทางสารคามได้เนาะพี่สิงห์เนาะ
ครับผม
ถ้าขึ้นทางร้อยเอ็ดไปจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ว่าบ้านพี่สิงห์อยู่จังหวัดศรีสะเกษพอดีพี่สิงห์นั้นจะให้ผมไปเขาน์ดาวน์ปีใหม่แล้วก็ไป ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ด้วยนะครับ
ครับ
แล้ววันประมาณวันที่13จะขึ้นบ้านใหม่นะพี่สิงห์เนาะ
ครับผม
ครับก็ผมจะขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ฝาก FC มาทำบุญนำกันเด้อ
ครับผมครับ นะครับโอ้โหครับผม นี่
ทำบุญเอาบุญขึ้นบ้านใหม่นำกันครับ มามวนๆนำกัน
วันที่ 13 มกรา
ครับผม ครับ ครับนะครับ
เที่ยวนี่เนาะ
เดี๋ยว ครับแมนครับเลี้ยว
นี่มหาสารคาม
อาจจะย้อนเสียงนิดนึงครับขออภัยนะครับ
เดี๋ยวเราค่อย รอรับชมคลิปอยู่บ้านเนาะ
ครับผม
มีคลิปอิหยังเฮ็ด มีไทยนั่นไทยนี่มีเปลี่ยนบรรยากาศให้เบิ่ง
ครับผม
อันก็จะได้ไปเที่ยวสีเกตพร้อม
เชื่อ
ครับผม
บ่เคยไปบ่เทื่อแม่นบ่
บ่ครับท่านเคยไปครับ
นี่ล่ะจะได้ไปเปิดหูเปิดตา
สุดยอดบรรยากาศอยู่
ครับผม
โอ้ยพี่มอดไปเบิ่งแล้วฮะ
ครับ
อยากไปอยู่นั่นเลย
นี่ครับเดี๋ยวรอเบิ่งกับคลิปต่อไปฮอดศรีสะเกษกันครับผม
เออ
นะครับผม นี่ครับเครื่องนี้ฮอดเสียกไฟแดงเนี่ยพยังตลาดครับก็จะเลี้ยวขวาไปทางสารคามครับ ซึ่งจะสามารถลัดไปบ้านพี่สิงห์ได้ครับพี่สิงห์ก็เพิ่นก็เป็น FC ผมแหละครับพี่สิงห์ นะครับกับแฟนเพิ่น อุตส่าห์ขี่รถมารับผมฮอดบ้านครับ อุตส่าห์ขี่รถมารับผมถึงบ้านเลยนะครับขอขอบคุณพี่สิงห์มากครับกับแฟนพี่สิงห์นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปเจอกันที่บ้านพี่สิงห์จังหวัดศรีสะเกษในคลิปต่อไปนะครับผม
ตอนนี้เดินทางกันก่อน
ครับผม
Let's go.
ครับ ครับผม ครับ ก็ขับรถออกมาจากบ้านผมเรื่อยๆนะครับ ก็ มาขึ้นมาทางจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็ผ่านสารคามขึ้นมาร้อยเอ็ดนะครับ จะมาถึงไอ้นี่นะครับ มาถึงแถวเขต แถวนี้น่าจะเป็นเขต จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เขาเรียกบ้านหมอตาหรืออะไรนี่แหละนะครับ เขตจังหวัดร้อยเอ็ด เพราะว่า พี่สิงห์เขาก็จะพาจอดรถซื้อกับข้าวกินก่อนนะครับ พาจอดรถซื้อกับข้าวกินก่อนก่อนที่จะไปถึงบ้านศรีสะเกษ บ้านของพี่สิงห์นะครับ ร้านกับข้าว นะครับ ร้านขายกับข้าว นะครับ บรรยากาศ ก็ ขายทั้งปิ้งไก่ทั้งอะไรด้วยนะครับ ทั้งเนื้อ แดดเดียว อากาศหน้าร้านเนี่ยขายเนื้อวัวด้วย เขตจังหวัดใดครับเนี่ย
จังหวัดร้อยเอ็ดบ้านดอกไม้
บ้านดอกไม้ดิครับ
ค่ะต้องการเนื้อสดๆเชิญนะคะ
อ๋อ อ๋อ
มีทุกอย่างเนื้อสดเนื้อแห้งหม่ำ
อ๋อ ครับ
ประเภทเครื่องต้ม เครื่องทำเนื้อแห้งเนื้อแดดเดียวมีครบค่ะ
ครับผมครับ ขออนุญาตด้วยครับขอไทยลงช่อง YouTube ไปด้วยครับคนเบื้องหลาย
ค่ะ
เดี๋ยวโฆษณาให้เนาะ
เขียงแม่ออนนะคะเขียงสุดท้ายเลยปากทางเข้าบ้านหมอตาค่ะอยากได้อะไรเนื้อวัวทุกอย่างมีครบค่ะ
ฝากเบอร์โทรมาครับท่านผู้ชมบอกว่า
เบอร์โทรติดต่อได้นะคะออเดอร์ไว้ได้ 093 550 5835 ร้านเราเปิดโต้รุ่งทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับผมครับ
อยากได้เป็นสำเร็จหรือว่าเอากลับไปทานบ้านก็ได้
ครับ
แล้วนั่งจ้า
แถวนี้ร้านขายอาหารเต็มไปหมดเลยนะครับทั้งก๋วยเตี๋ยวทั้ง ก้อยลาบทั้งส้มตำนะครับปิ้งไก่นะครับ ร้านอาหารเพียบเลย ฝั่งด้านโน้นก็ใช่ครับร้านอาหารนะครับ ก่อนจะขี่รถออกจาก บ้านผมเขตอำเภอยางตลาดกาฬสินธุ์กว่าจะมาถึงเขตจังหวัดร้อยเอ็ดนี่ก็ ใช้เวลาประมาณสัก น่าจะ ประมาณ1 ชั่วโมงครับประมาณนี้นะครับ1 ชั่วโมงกว่าๆนะครับฮะ
มาฮอดไสเลย มาอยู่นี่อยู่ไสเลย
เขตจังหวัดร้อยเอ็ดเลยดิ
มาถึง จังหวัดร้อยเอ็ด
แน่นร้อยเอ็ดครับ พี่น้อง เก็บจังหวัดร้อยเอ็ดแล้ว
ค่อยลาบ
หลายหลาย
เพื่อนได้ของแซ่บ
ขายเนี่ยหลายขนาดแถวนี้ครับร้านขายเนี่ยหลายหลายครับ
เนื้อเนื้อ
ติดถนน
เปิดซีเว่น
ฟังน้ำหุ่นกับร้านอาหารครับเต็มปิ้งไก่ส้มตำมีหมดเลยครับ ก่อนจะไปถึงจังหวัดศรีสะเกษบ้านของพี่สิงห์ก็น่าจะใช้เวลาคาดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ ใช้เวลาเดินทางน่าจะอยู่ที่3 ชั่วโมงน่าจะได้นะครับ
ครับ
มาพอคนดังอยู่นี่ตัวนี้
ครับผม
ครับโอ
จากกาฬสินธุ์
้ นี่ครับพี่สิงห์เราครับโอ้ดีครับสวัสดีครับ
ครับ ยูทูบเบอร์เขา
<laughs> พี่สิงห์
เอา
กับมาอารันพุทธแล่
ครับ ครับสวัสดีครับ
เอ้ยยังไม่กินข้าวเตี๋ย
วัดซี่กับมาอารัน
เมียนครับฝากมากินเขาครับไอ้มากินเขา
เดี๋ยวกินข้าวกันเดินทางต่อเนาะ
เมียนครับผมนะครับผมกินเขาก่อนเดินทางต่อครับพี่
อ่าเพราะว่ามันจะได้ไปอีกไกลอยู่
ครับ ครับ เมียนครับผม
ไป
ครับครับพี่สิงห์เล่าจะ
อากาศและพระท่านสวยอยู่
ถ้ากินเขา
โอ้ยสวยละ
ครับ
แดดออกซื่อๆพระท่านสวยอยู่ค่ะ
นี่แหละครับกับข้าวเรานะครับ ที่พี่สิงห์ก็
ถ่ายเอาสาวเสิร์ฟด้วยเด้อ
กับ
<laughs>
พี่สิงห์
ธรรมดา
เลี้ยงนะครับก่อนที่จะไปถึงบ้านเกิดพี่สิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็มีก้อยลาบครับท่านผู้ชม
เย็นก็มีนะ
ลาบต้ม ผักเนาะ ผัก ครับผม ก็ต้องเดินทางไปใช้เวลานิดนึงครับ ก็ต้องทานข้าวเช้าก่อนเพราะว่ายังไม่ทานข้าวเช้านะครับก็พี่สิงห์เขาก็ยังไม่ทาน <laughs> ผมก็ยังไม่ทานข้าวเช้านะครับก็ต้องกินข้าวก่อนแล้วออกเดินทาง ขับรถกระบะไปต่อครับ
ยอดแล้วว่า นี่เมนูเด็ด สุดยอดลาบไว้
มาครับ เอานี่กับข้าวมาแล้วบันก้อยเนาะ มีก้อย เป็นต้ม อันนี้เป็นยังไงลาบซุป ลาบซุป
แม่นบ่
เด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับมานะครับพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวด้วยกันนะครับ ก้อยลาบลาบสุกก็มีต้มกับก้อยลาบดิบ
มี
สุดยอด
ต้มมีก้อยมีซุปก็มี
ครับครับผม
แจ่ว จ้ำ
นี่ครับสุดยอด แซ่บทะลุมิติ
เออ
อัน
นะ
กินดิบได้ว่า
นั่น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 เฮ็ดดีๆ
โอ้
เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆ
นี่เขา
กินได้กล่องไทย
ไม่ว่าตาเต็มไหมเพราะว่า
ไปตัดตัวเอา
ตาเต็ม มีธุรกิจ
กินมุก
การเล่น20กัน
เป็นไงอันใช่ปะ
ครับรสชาติดีครับพี่
ลองเลยลองเลย
รสชาติดีมาก
บอกไม่บอกนะ
ครับ ครับผม เพิ่งครั้งแรกครับที่เคยกินก้อยเนี่ยร้อยเอ็ดครับ ครับก้อยเนี่ย ร้อยเอ็ด
มาพักพี่
เนี่ยสุดยอด
พักปีกระเทียมทางนี้เยอะ
นี่ของแซ่บสุดยอด
แวะกินเขาครับผมก่อน เข้าบ้านนะ ตอนนี้อยู่ ร้อยเอ็ดนะ FC ร้อยเอ็ดกับ พันหินก็ฝากทักทายอันด้วยครับเนี่ย
อร่อยไหม
ครับเขาไปเบิ้งช่องผมได้เลยนะคุณยายเด้อ
ช่องยังก็ค่ะ
คนกาฬสินธุ์อารันพุทธาเลยมี YouTube ครับ
เอาคนกาฬสินธุ์บ่
ครับมีโทรศัพท์บ่พิมพ์เบิ่งกันสิลงให้เบิ่งแน่นอน
อันนี้ก็คนกาฬสินธุ์จ้ะค่ะนี่ก็คนกาฬสินธุ์จ้ะค่ะนี่
แม่นบ่ยาย
อยู่อำเภอไหนครับ
อำเภอใดบอกเพิ่นแน่คนกาฬสินธุ์น่ะ
แยกตลาด
เออ
สารสขัน
บ้านน้ำเสือ
ครับผม
อันนี้ได้ค่ะ
บอกสิยาย ปากตั้งนี่เขียนไม่ยังตลาดครับ
อำเภอแยกตลาด เกินลำเปล่า ว่า
ได้กันแล้วนะคะ
เขาอ่านบอก
แม่โอเค ได้อยู่ นี่ครับสวัสดีครับ วันนี้มาถึงร้อยเอ็ดครับ ร้อยเอ็ดอยู่ตรงไหนหมู่บ้านไหน มันสี่กับมา นี่ครับมาถึง ร้อยเอ็ดเป็นย่านน้ำ ผมเคยไปเฮ็ดงานอยู่โรงพยาบาล จากไม่ ไปเฮ็ดงานอยู่ สุดยอด เฮ็ดงาน ก่อสร้าง หลายงาน ปียุค90โรงพยาบาล
เป็นไงอัน
ครับ ไอ้อิ่มแล้วพี่ สุดยอดเลยมื้อนี้เลี้ยงแซ่บกันนะ
กินกินเลยกินหลายๆเฮาสิเดินทางต่อเพราะเฮาต้องกองทัพต้องเดินด้วยท้อง
แซ่บ ครับใช่ กิน กินนี้อิ่ม
กินให้อิ่มก่อนออกเดินทางเนาะ
ครับแม่นครับ
<laughs>
เดี๋ยวว่า
ใช่
เนี่ยเดียวเดียวนะครับเนี่ยเดียวเนี่ยเดียวเดียวได้ครับเนี่ย เนี่ยเดียวเดียวย่างเนี่ยว่าเนาะ
จ้ะ
ของแท้
ของแท้
เออ
เนี่ยเดี๋ยวเดียวจะแซ่บ
อืม